วอร์มขึ้นไปก่อนเด้อจ้ะ ที่แรกเตียงสูงเราก็สามารถขึ้นบนเตียงได้เลยจ้ะ วอร์มเพื่อให้กล้ามเนื้อมันได้ตื่นตัว เวลาเราสิลงน้ำหนักลงหินลงความร้อน กล้ามเนื้อมันจะได้รู้โตก่อนเนาะ มันจะได้บ่สะดุ้งบ่อิหยังจั่งซี้นะ คลิปนี้ก็สิเอาแต่ช่วงหลังก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมาต่อลงขาในคลิปต่อไปจ้ะ เดี๋ยวมันสิยาวโพดเนาะ สิเอาแต่หลังก่อนนี่คือลูกค้ามีปัญหาช่วงหลังมานะจ๊ะเนาะ ปวดเหมือนหลังยอก ก็แนะนำให้มานวดรีดหินร้อน ค่อมวอร์มคือจั่งเรานวดไทยนี่ล่ะพี่น้อง วอร์มก่อน ใส่น้ำหนักโตในการโยก ในการปล่อยน้ำหนัก คันลูกค้านวดชั่วโมงหนึ่งสิวอร์มอยู่ประมาณ 5 นาทีพี่น้อง แล้วเราจั่งค่อยลงออยล์ แล้วก็จั่งค่อยลงหินร้อนเนาะ คันเราบ่ถนัดเราก็ขยับหัวเข่าขึ้นมา โยกสลับ ซ้ายขวา ข้างนี้สิใส่นิ้วมือกด ข้างนี้สิใส่อุ้งมือจ้ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยสำหรับผู้ใดที่รอคลิปนวด โดนแฮงแล้วพี่น้องก็บ่ได้มี โอกาสได้มาเฮ็ดคลิปนวดให้หมู่เจ้าเบิ่งโดนแฮงแล้ว ผู้ใดรอเบิ่งคลิปนวดก็ <laughs> โดนแหน่จักหน่อย เข้าแต่ป่าเก็บแต่เห็ดอยู่พี่น้องตอนนี้เห็ดออก กดข้างนี้แล้วก็ค่อม เวลาเราสิเปลี่ยนท่าเรากดลงช่วงนี้ได้ ช่วงต้นคอนี่ เพราะว่ามันสิสามารถลงน้ำหนักได้แรงช่วงนี้บ่มีปัญหา เรากดแล้วเราก็เปลี่ยนท่าจั่งซี้พี่น้อง กดลงไปก็เปลี่ยน คันเวลาเจ้าสิเปลี่ยนท่าสนอกว่า ต้นคอ วอร์มแอวข้างกระดูกสันหลัง ซ้ายขวา แล้วแต่เจ้าสิวอร์ม ใช้เทคนิคในการวอร์มแบบใดก็ สูตรไผสูตรมันเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่า คลิปนี้ข้อยก็มาแนะนำซื่อๆจ้ะ บ่ได้มาสอนเด้อ แต่ถ้าผู้ใดอยากเอาไปใช้ ไป ดัดแปลงก็สามารถเอาไปได้เลยจ้ะบ่หวงเนาะ ให้ได้เข้ามาเบิ่ง คันดีบ่ดีจั่งใดก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแล้วก็ คันมักก็ฝากกดติดตาม ไว้เด้อจ้ะเพราะว่า เดี๋ยวข้อยสิพยายามหาเวลาเฮ็ด คลิปออกมาให้หมู่เจ้าเบิ่งเรื่อยๆ เดี๋ยวสิเปิดผ้าลงออยจ้ะพี่น้องบัดนี้ ใครมีปัญหาลูกค้ามีปัญหาช่วง แอว กับสะโพก ช่วงล่างนี่พี่น้องหลังด้านล่าง เราก็สิบีบ มือสี่นิ้วเฮาสิโอบลูกค้าไว้ สองนิ้วโป้งเฮาสิดันขึ้นไป นี่สิเห็นได้เลย เขามีปัญหามันสิเห็นแข็งเส้นแข็งแข็ง ดุ่มขึ้นมาเลย เจ็บบ่ ถามลูกค้าว่าเจ็บบ่พี่น้อง เจ็บบ่จ้าเลยนะ อันนี้ลูกค้า น้องๆกันเองเนาะ เป็นหุ่นหายจ้ะพี่น้อง มันเป็นลูกค้าฝรั่งก็ ถามเขาแน่พี่น้อง บ่แม่นว่าหลีดเล็งเล็งใส่เลยก็ บ่ไหว หาเขาก้มหน้ากั้นใจสิตายแล้วนะ ต้องถามเขา บัดนี้ ไปเอาหินบัดนี้ หินก็ได้พักไว้แล้ว สักหน่อยพี่น้อง ฮ้อนเติบขนาดเอาออกมาพักไว้โดนเติบเด้ หินนี่พี่น้อง ฮ้อนเติบอยู่เด้อนี่ บ่แม่นหินฮ้อนๆสิเอาไปใส่หลังลูกค้าเลยเด้พี่น้อง เราต้องเลียนใส่มือเราก่อน กลิ้งใส่มือเราน่ะ ทั้งสองก้อนเลย เราต้องเอาความร้อนจากหิน มันจะมีความร้อนจากหินติดมือเรามา กับน้ำมันเนาะ เพราะว่าเราสิบ่ทันสามารถลงไป หลังลูกค้าได้เลยดอกพี่น้อง เพราะว่าหินมันร้อนแรง มันสิดาดผิวลูกค้า เราก็เล่นความร้อนที่ติดมาในมือ เรา กับออยนี่แหละ เล่นไปก่อน คิดว่าหินมันโอเคแล้วพี่น้อง เทื่อละข้างก็ได้พี่น้อง บ่มีสูตรที่ตายโตเนาะพี่น้องเนาะ แตะใส่เทื่อละหน่อย บ่ฟ้าว ที่แรกอะเอาเร็วๆ ฮ้อนบ่ออม ได้อยู่ อันนี้บ่ทันได้ลงแฮงเด้พี่น้อง แค่แตะๆเบิ่งก่อนเนาะ ตั้งท่าได้ โอ้ย มาบัดนี้ ต้องฟ้าวยกที่แรกๆ เพราะว่าหินมันร้อนแฮงอยู่พี่น้อง คันมันร้อนนี่เราสลับ ได้ที่ได้จังหวะแล้วเราก็เอาหิน เอาใส่อุ้งมือจั่งซี้เด้อ หินวางนี่ ไต่ไปนำไหล่ขึ้นไปนำกระดูกสันหลังอะพี่น้อง สามารถสลับ เอามือเดียวก่อน เอาหินข้างเดียวก่อนพี่น้อง ข้างนี้ถือหิน ข้างนี้รีดเห็นบ่ แล้วแต่ถนัด มันต้องมีบางช่วงบางจังหวะที่เราใช้หินสองก้อน ได้ก้อนเดียวก็ได้ แล้วแต่ถนัด เอาให้เจ้าของถนัด แล้วก็รู้สึกว่าลูกค้าสำบายพร้อมเด้พี่น้อง มันสิใช้หินก้อนเดียวตลอดมันก็บ่แม่นเนาะ มันต้องมีสอง เว้าจั่งใดเขาก็เว้าบ่ถูกพี่น้อง เขาก็เบิ่งเอา อย่าเข้าใจผิดว่าข้อยมาสอนเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยมานวดลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเล่นๆ หัวๆ ซื่อๆ มันร้อนเราก็เปลี่ยนข้างสลับหินลงข้างนี้ ค่อยๆ คันเราสิแล่นลงกลางกระดูกสันหลัง เราสิบ่กดหินแรง เพราะว่าหินมันสิไปถืกกับกระดูก มันสิเจ็บนะพี่น้องเนาะ สามารถใช้หิน ใช้ช่วงนี้ เอานิ้วโป้งกดเหลี่ยมหิน มุมหินนะพี่น้อง เคลียร์ขึ้น คืออันกดคักๆ ก็คือช่วงเดียวนี่แหละพี่น้อง ตรงนี้ล่ะ ตรงกลางกระดูกสันหลังนี่แหละ แล้วก็จก เอาหินงัด งัดขึ้นมา เนี่ย นำเนื้อข้างลำโตสิ เราก็สามารถเอียงหินไปนำกระดูกซี่ข้างซี่โครงนี่พี่น้อง ได้ ค่อยๆ ดัน เนิบๆ แล้วก็สิขึ้นไปนวดจากหัวลงมาเนาะพี่น้องเนาะ บางคนเขาก็เอาท่าสวย วางหินวางหยัง สามารถ คันหินมันรู้สึกว่ามันอุ่นๆ บ่ร้อนแล้ว เราก็วางไว้ก่อนได้พี่น้อง แล้วพี่น้อง พอเราขึ้นมาเทิงหลัง เอ้ย ช่วงหัวเนาะ หินที่เราวางไว้ เราก็ลูบไปก่อนพี่น้อง ลูบขึ้นมางัด จับเอาหินเรา เวลาเราไหลหินทวนกระดูกซี่โครงขึ้นมา เราบ่ต้องใส่น้ำหนักพี่น้อง เรามาใส่น้ำหนักตอนเรากดลงไป หมุนใส่นำ สามารถเปิด ผ้าลงไปได้ฮอดสะโพกฮอดนี่ได้เลยเด้อพี่น้อง แต่ว่า คลิปนี้ข้อยสิเอา เปิดประมาณนี้ เราสิใส่หินใหญ่บัดนี้ สามารถคันหินก้อนใหญ่ ฮ้อนบ่ ได้อยู่ <laughs> ขนาดเอาออกมาวางไว้โดนเติบไปเลย เปลี่ยนทางหินพี่น้อง ทางที่ถืกผิวลูกค้าเขาก็สิเย็นเร็วแหน่จักหน่อยหินเนาะ แต่ทางมือเฮาที่มือที่เฮากุมอยู่มันสิร้อน เฮาจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยน กลับด้านหิน ลูกค้าก็มีปัญหาช่วงนี้พี่น้อง บ่ต้องรีบ สิใส่หิน หน่วยนี้มัน ก้อนนี้มันสิ ขนาดกำลังพอดี สำหรับ กดแล้วก็รีดลงไปจั่งซี้ได้พี่น้อง เลือกใส่หินตามที่เจ้าของถนัดแล้วก็ ตามที่ ขนาดโตลูกค้าพร้อมเด้พี่น้อง โอ้ยนี่ถือกระดูก นวดหินร้อนบ่จำเป็นต้อง รีดกับหินตลอดเวลาถ้าเกิดหินมันร้อนหรือ หินมันเย็นเราก็สามารถใช้มือรีด สลับไปได้พี่น้อง ไปเลยกูบอกว่า <laughs> มื้อนี้เป็นร้อนๆหนาวๆพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยมีแฮงปานใด อากาศเปลี่ยน ลูบไป มือเฮากับน้ำมันสัมผัสหินไป ไปๆมาๆสิ หินมันก็สิเริ่มเย็นละพี่น้อง ถามว่าเอาหินสะกิดเส้นแบบใดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิพาเจ้าเฮ็ดเบิ่ง เส้นกระดูกสันหลัง แล้วก็เส้นร่องกระดูกนี่แหละพี่น้อง เอานิ้วโป้เฮา เทคนิคไผเทคนิคมันเด้อจ้ะ ย้ำอีกเทื่อหนึ่ง คือของข้อยนี่ก็สิใช้นิ้วโป้ไล่ไปก่อน แล้วก็สิเอาหิน เอาหม่องนี้หิน จับหินให้มันแน่น ตั้งท่าได้แล้วก็กดลงจ้ะ นิ้วกับหิน ความรู้สึกสิบ่ได้แตกต่าง สิแตกต่างตรงความร้อนพี่น้อง เพราะว่าคันเฮาใส่หินสองก้อนจั่งซี้ มันสิบ่ได้น้ำหนักปานใดดอกพี่น้อง แล้วเฮาสิคอนโทรลบ่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นข้อยถนัดเนี่ย เอาตัวนี้คอนโทรล มือเฮาคอนโทรล ตัวนี้มันก็สิ หินจะไหลไปตามเส้นที่เฮาพามัน อันนี้นะพี่น้อง ว่าจั่งใดล่ะ ข้อยก็บ่รู้ดอกเนาะ เว้าบ่ถูก ข้างนี้คือกันพี่น้อง ข้างนี้คือกันจ้ะ เพราะจับหินที่จับแบบนี้อยู่แล้ว คันสิใส่มุมตรงนี้เนาะ เราต้องจับแบบนี้ คันสิเอา แล้วแต่ไผจับถนัดจับแบบใดจับเลยจ้ะ ตามเจ้าของถนัดเนาะ ข้อยถนัดแบบนี้ ว่าตอนเรียนกับตอนมาเฮ็ดงานอีหลีพี่น้องเอ้ย มันบ่คือกันดอก ตอนเรียนเขาก็สิมีท่าหลายท่าแหน่จักหน่อย มีท่าหลาย เพราะว่าเขาสอนให้เฮาเบิดทุกท่า เพื่อเฮาจะได้เอามาใช้ดัดแปลงในกับลูกค้าที่มีอาการเจ็บแตกต่างกันออกไปเนาะ เพราะว่าพอมานวดอีหลีแล้วชั่วโมงหนึ่งอะพี่น้อง มันเฮ็ดอิหยังบ่ได้ครบท่าดอก เฮาก็เฮ็ดสลับกันไปเรื่อยๆ เผอิญเตียงข้อยนี่มันเป็นเตียงสูงพี่น้อง บ่สามารถปรับระดับได้ นี่ฮอดหม่องนี้ ข้อยก็สิเอาหินนี่ดันนะ เดี๋ยวเอาใหม่พี่น้อง สิใส่อยู่จั่งซี้เนาะ ข้อยก็สิใช้มือกดให้หินมันเอียงเข้าไปจั่งซี้พี่น้อง เอียงเข้าไปในร่องกระดูกเนาะ ข้อยสิใช้แฮงนิ้วชี้ข้อยนะกดหินลงไป ดันไปตามแนวร่องกระดูกสันหลัง ไปฮอดเอว เฮาก็โค้งมันลงมา ดันไปตามลักษณะของหิน พอขึ้นมาจั่งซี้ ข้อยสิบ่ลงน้ำหนัก พอคันลงน้ำหนักปุ๊บ หินมันสิไปสวนกับกระดูกซี่โครงตรงนี้ มันสิย้อนกระดูกพี่น้อง มันสิรู้สึกเจ็บ พอลงมาฮอดนี่แล้ว ดันกดหินมาซื่อๆ แต่ว่าแถวนี้มันบ่มีกระดูก เห็นบ่พี่น้อง ข้อยสิกดมาจักหน่อย แล้วก็ผ่อน แล้วก็สิมากดแฮงอีกเทื่อหนึ่ง หม่องนี้พี่น้อง หม่องต้นคอ บ่าไหล่นี่เนาะ เราสามารถย้ำ เปลี่ยนหิน เปลี่ยนทางหิน สามารถย้ำ กดหินเข้าไป ดัน ดึงมาใส่อันกะงอน เอิ้นต้นคอกะโหลก เฮ็ดไปเรื่อยๆ ไถไปเรื่อยๆ จุดหลักๆ ก็คือกระดูกสันหลังกับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เราสามารถพักหินไว้กับมือลูกค้าก็ได้ ถ้าหินอุ่นๆ ให้ลูกค้ากำไว้เนาะ แล้วก็ไปใส่เอาหินก้อนใหม่มา ถูเล่นไปเรื่อยๆ จั่งซี้แหละพี่น้อง อย่าไปลีลาหลาย มันบ่มีแฮง สำหรับข้อยนะ คิดว่าคันลีลาหลายท่าคักหลายมันก็บ่ค่อยมีแฮงพี่น้อง เอาเน้นๆ เพราะว่าคนหลังคนส่วนมากเขาก็สิมาปวดแถวๆ นี้ล่ะ แถวต้นคอ แถวนี้ เนี่ย นั่นแหละ จุดหลักๆ เลยพี่น้อง ที่เขาปวดกันเนาะ ยกเว้นเสียแต่ว่าลูกค้าสิบอกระบุตำแหน่งว่า เออ ให้เน้นหม่องหั้นหม่องนี้ เริ่มอ่อนจักหน่อยละพี่น้อง ตอนแรกๆตอนขึ้นวอร์มยังแข็งกระเดออยู่ แถวนี้ สามารถ เคลียร์เทื่อละข้างก็ได้เอาตามเจ้าของถนัด คันสองข้างแล้วเรารู้สึกว่าเราบ่ถนัดจับหินมันสิมื่นมันสิ เป็นจั่งใดล่ะ มันบ่ถนัดมือมันก็สิบ่ได้น้ำหนักพี่น้อง เนี่ยรีบเข้าไปน้ำนี้ก็ได้จ้ะ มันร้อนแรงก็รีด ใส่มือสลับ อุ้งมือเฮาได้น้ำหนัก หินเฮา กดไปได้น้ำหนักมันก็มีแรงพี่น้องเอ้ยได้น้ำหนักอย่างเดียวบ่พอมันต้องถูกจุดพร้อม หินนี่ระวังอย่างเดียวไปกดใส่กระดูกเขาพี่น้อง คือเน้นให้มันอยู่ร่องกระดูก สลับ นิ้วสลับ หิน เพราะช่วงที่เรากด น้ำนิ้วนี่ มันจะมีความร้อนของหินติดมือเรามาอยู่พี่น้อง มันก็ บ่ได้น่าเกลียดที่เราจะใส่มือ อยู่ในหินตลอดเวลาระยะเวลาการนวดมันก็บ่แม่นพี่น้อง พี่น้องเดี๋ยวสิขึ้นให้เบิ่งอีกรอบนึง มันก็มีประมาณส่ำนี้ล่ะพี่น้องนวดหินร้อนบ่ได้ อิหยังหลายด้านหลังเนาะ หินยังร้อนอยู่ นี่เฮาลูบไปเฮาลูบใส่มือเฮาก่อนเด้พี่น้องบ่แม่นว่า เอามาออกจากหม้อแล้วก็ จัดเลยบ่แม่น เดี๋ยวก็ลูบยังมีความร้อนจากหินติดมือเฮามาอยู่จ้ะ นี่ยังร้อนอยู่เอาใส่หลังมือเจ้าของเบิ่งก่อนก็ได้จ้ะ ยังร้อน รีดสลับหม่องเก่าๆนี่ล่ะพี่น้อง เพราะว่านวดหินร้อนคันชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งก็สิหลังอยู่ คันชั่วโมงครึ่งเฮาสิเล่นหลังอยู่ครึ่งชั่วโมงเนาะพี่น้อง 25 นาทีถึงครึ่งชั่วโมง เฮาก็จั่งค่อยลงไปขา แต่ว่าคลิปนี้คือว่าข้อยสิเฮ็ดแต่หลังให้เจ้าเบิ่งก่อน ว่ามื้อนี้ข้อยเป็นทรงเมื่อยๆพี่น้อง ข้อยก็เลยบ่มีแฮง เดี๋ยวคลิปหน้าข้อยสิมาเฮ็ดให้เจ้าเบิ่งแบบเต็มๆเนาะ มา บัดนี้ คิดว่าน่าจะได้แล้ว นี่จ้ะ เอาหินสามารถไล่ลงมาฮอดแขนนี้ได้พี่น้อง ข้อยสิใช้วางหินอยู่ลักษณะนี้เด้อพี่น้องเด้อ แต่เฮากด เอาอุ้งมือเฮากดดันหินลงไป ต้อง เอาว่าจั่งใดดีล่ะ ต้องบังคับให้หินมันอยู่ในเส้นทางที่เฮาจะให้มันไปเด้พี่น้อง อย่าให้หินหลุดออกจากมือ แล้วน้ำหนักก็ต้องเสมอ คันเฮาสิไปสิ ข้อยสิจับกำหนดให้หินไป ข้อยสิใส่นิ้วชี้ไปจั่งซี้ หรือนิ้วกลางข้อย ให้มันไปทาง ให้หินมันไปตรงนี้ โอบหินไว้แน่นๆ อย่าเข้าใจผิด ย้ำอีกเทื่อนึง ข้อยบ่ได้มาสอนเด้อพี่น้อง ข้อยถึงเว้ากึกๆกักๆ บอกบ่ถูกพี่น้อง ให้เจ้าเบิ่งเอา ใส่วิจารณญาณ <laughs> ใส่ความเข้าใจของไผของมัน นี่ข้างก็คือข้างกระดูกสันหลัง แล่นไปเทื่อละข้างก็ได้จ้ะ โยกให้ถืก คือใส่หินในลักษณะนี้ เฮาก็วางลงไป ดันจ้ะพี่น้อง สลับโตเฮาก็ต้องโยก เพื่อที่จะได้น้ำหนัก เฮาจะได้บ่เมื่อยแฮง ใส่น้ำหนักโตในการนวด คันนวดได้ อันนี้แล้ว เราก็ใส่ผ้าคลุมพี่น้อง หรือผู้ใดสิใส่ศอกรีดอีกเทื่อหนึ่งก็ได้จ้ะ เอาน้ำมันทาใส่ศอกเจ้าของแล้วก็รีดเทื่อละข้าง รีดขึ้นรีดลง ข้อยสิบ่ค่อยวางหินลงบนโต๊ะลูกค้าปานใดดอกพี่น้อง คือว่าเทคนิคไผเทคนิคมัน เราสิไปวางก็ได้ วางแบบนี้ เฮานวดเสร็จแล้ว หินมันบ่ฮ้อนแฮง เริ่มอุ่นๆ เฮาสิเปลี่ยนท่าเปลี่ยนหม่องนวด เฮาก็วางไว้ มารีดบัดนี้ มันสิมีหินก้อนใหญ่เด้อพี่น้อง ข้อยลืมใส่ให้เจ้าเบิ่ง แต่หินก้อนใหญ่ส่วนมากข้อยสิมาใส่แถวนี้เนาะ แถวนี้ อันนี้ก็บ่ได้ใส่ คันเฮ็ดลงขาข้อยจั่งสิใส่หินก้อนใหญ่ให้เจ้าเบิ่งเนาะ เก็บหินเย็นแล้วจ้ะ หินเย็นแล้ว คลุมผ้าบัดนี้พี่น้อง นี่ก็คือจบหลังเลยเด้พี่น้อง จบหินร้อนหลัง กดวอร์มคือจั่งทีแรก ที่เจ้าได้วอร์มขึ้นมา เอาผ้ากดวอร์ม ผ้ามันจะได้ซับน้ำมัน ซับอันนี้มัน สำหรับคลิปนี้ มักบ่มักจั่งใดคอมเมนต์ไว้เด้อพี่น้องเด้อ